สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเบนนะคะในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆประดิษฐ์ดอกไม้จากจานกระดาษกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ สี กาว นะคะ กรรไกรดินสอ กระดาษสีเขียวนะคะ ไม้ไอศครีมและจาน สำหรับทำ ดอกไม้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดู โทษค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็วาดรูปบนจานกระดาษนะคะวาดรูปกลีบดอกไม้ เด็กๆวาดรูปเลย จากนั้นนะคะอุ้ยขอโทษ
จากนั้นเลยจากนั้นเลย
จากนั้นใช้กรรไกร ตัดกลีบดอกนะคะเด็กๆใช้เวลาใช้กรรไกรเด็กๆต้องระมัดระวังนะคะให้ผู้ปกครองช่วยดูแลนะลูก เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปใช้พู่กัน จุ่มสีนะคะ ระบายสีลงบน ดอกไม้ เราจะระบายเป็นเกสร ดอกไม้ตรงกลางๆนะคะ เด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆก็ใช้สีที่ตัวเองชอบได้นะลูก เด็กๆระบายให้เต็มเลยนะคะ เสร็จแล้ว ระบายกลีบดอกนะลูก เราก็จะทิ้ง ให้สีแห้งสัก ครู่หนึ่งแล้วเราก็ระบายสีที่กลีบดอก นะคะ เราได้ดอกแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป ใช้ กระดาษสีเขียวนะคะ ตัดใบ ตัดกระดาษสีเขียวนะคะ ประมาณนี่สองนิ้วก็ได้ค่ะ แล้วก็พับทบ แล้วตัด ใบ เสร็จแล้วนำมาพับนะคะ เพื่อความสวยงามเราก็พับใบเล็กๆนะคะ ทั้งสองอันเลย ที่ออกทั้งสองใบเลย เสร็จแล้ว อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ รอสีดอกไม้แห้งแล้วเรา ทากาว ติดที่ก้านนะคะ ก้านดอกไม้ เสร็จแล้วนำมาปะนะคะ ปะ ที่ด้านหลัง ของดอกไม้ แล้วเด็กๆก็กดนะคะ กดให้แน่นๆ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เมื่อเราติดก้านดอกเสร็จแล้วนะคะ ก็นำใบที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ มาติดนะคะ ทั้งสองด้านเลยเอาละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกไม้หนึ่งดอก เป็นยังไงคะเด็กๆ ดอกไม้จากจานกระดาษเราทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆชวนคุณพ่อคุณแม่ทำนะลูก แล้วอย่าลืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอส่งไลน์เข้าไลน์กลุ่มห้องของตัวเอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย